มันไก่1กิโล เจียวออกมาเป็นน้ำมัน ได้เท่าไหร่ แล้วถ้ามันไก่ไม่พอใช้ เราจะแก้ไขยังไง สวัสดีครับ <coughs> ก็พบกับผมนะครับเจี๊ยบข้าวมันไก่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมา เจียวน้ำมันไก่ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยเคยถามเข้ามาว่า น้ำมันไก่ที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นมันไก่เนี่ย1กิโลเนี่ยเราจะเจียวได้ น้ำมันไก่เท่าไหร่ รวมไปถึงวิธีการสมมุติถ้าเราไม่มี น้ำมันไก่หรือน้ำมันไก่เราไม่พอใช้เราจะทำอย่างไรนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับเพื่อเป็นรองก้นกระทะมันจะได้ไม่ไหม้นะครับอันนี้เป็นน้ำมันพืชนะครับแต่ปกติเนี่ยผมจะใช้น้ำมันไก่ที่เจียวไว้แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ น้ำมันไก่ที่เจียวไว้แล้วนี่หมดเกลี้ยงเลยนะครับก็เลยได้ใช้น้ำมันพืชนะครับเล็กน้อยเพื่อที่จะไม่ให้ติดก้นกระทะนะครับ ส่วนมันไก่ที่ใช้วันนี้นะครับอยู่ที่2กิโลกรัมนะครับ2กิโลกรัมพอดีพอดีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า2กิโลกรัมเนี่ยเราจะได้ น้ำมันไก่ออกมาเท่าไหร่นะครับ ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็เจียวลงไปเลยนะครับ เจียวไฟกลางๆนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับ เพราะถ้าแรงมากแล้ว ชิ้นมันก็จะไหม้ก่อนน้ำมันก็จะไหม้ไปด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยเป็นสีคล้ำๆนะครับ จะไม่เหลือง พอเห็นน้ำมันเริ่มคลายตัวออกมาเยอะๆนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยเราก็ ใส่หอมแดงลงไปเลยครับ มากน้อยก็แล้วแต่ชอบนะครับ คือใส่มากก็ได้ใส่น้อยก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเจียวมาก็จะเป็นกลิ่นหอมของหอมแดงอยู่ดีนะครับ ก็ดูให้เหมาะสมนะครับ คราวนี้เมื่อถึงขั้นตอนนี้เนี่ย ก็หลายท่านก็ถามกันมาแล้วเจียวขนาดไหนถึงจะได้ ให้มัน พอดีกับที่ผมทำนะครับ ก็คือ มันก็จะแห้งไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าให้เราสังเกต ที่ หอมแดงที่เราใส่ไปเนี่ยนะครับ คือถ้ามันเป็นสีเหลืองเนี่ยเหมือนที่เราทำแบบหอมเจียว หรือกระเทียมเจียวเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อย่าปล่อยให้หอมไหม้นะครับเดี๋ยวจะขมนะครับ ครับตอนนี้หอมแดงที่ใส่ไปเนี่ยมันก็ยังเป็นสีขาวๆอยู่นะครับ เป็นสีขาวๆอยู่เดี๋ยวรอให้เหลืองก่อนนะครับ ตอนนี้มันออกน่าจะหมดแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันไก่เนี่ยมันจะไม่กรอบมันจะเป็นนิ่มๆนะครับ แต่ว่าให้เราสังเกต ที่หอมที่เราใส่ลงไปนะครับ เพราะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเหลืองเหมือนกระเทียมเจียวที่เราทำนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของหอมเจียวออกมาด้วยนะครับ คือต้องเอาออกเลยนะครับอย่าปล่อยไว้นานกว่านั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าหอมแดงไหม้แล้วเนี่ย น้ำมันก็จะสีคล้ำๆนะครับ ก็จะไม่สวยนะครับ ตอนนี้ก็ยังสี ขาวๆอยู่นะครับสำหรับหอมแดงนะครับ คือให้ออกเป็นสีเหลืองเลยนะครับ เป็นสีเหลืองเหมือนกระเทียมเจียวที่เราทำนะครับ ตอนนี้เริ่มเหลืองขึ้นมาบ้างบางส่วนนะครับนี่ นะครับ เริ่มเหลืองขึ้นมาบ้างบางส่วนแล้วนะครับ ก็จะมีกลิ่นหอม ของหอมเจียวขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับเริ่มเหลืองแล้วครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับนี่เริ่มเหลืองแล้วครับ ตอนนี้หอมมากเลยครับ ตอนนี้นี่นะครับเห็นไหมครับ เริ่มเหลืองแล้วครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับ นี่บางอันก็เป็นสีคล้ำๆแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับจะเป็นหอมเจียวแบบนี้เลยนะครับ นะครับเหลืองแล้วครับตอนนี้เหลืองหมดแล้วนะครับตอนนี้เห็นไหมครับ ก็ถึงขั้นตอนนี้ก็เอาออกได้เลยนะครับ ปิดแก๊สแล้วครับแล้วก็ไปกรองได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเศษ หอมแดงก็จะมีสีเหลืองนะครับมันก็จะ แห้งๆสักหน่อยนะครับเห็นไหมครับ คราวนี้เรามาดูน้ำหนักน้ำมันไก่ที่เราได้นะครับก่อนเจียวนี่คือ2กิโลกรัมนะครับ หลังเจียวแล้วก็เหลือ1กิโลกรัม กับ3ขีด หักน้ำหนักหม้อออกนะครับน้ำหนักหม้อก่อนที่จะใส่น้ำมันเนี่ยผมชั่งแล้วนะครับน้ำหนักหม้อแบบนี้อยู่ที่3ขีดก็เท่ากับเราได้ น้ำมัน1กิโลกรัมพอดีพอดีนะครับก็เท่ากับว่า น้ำมันมันไก่2กิโลเราจะได้น้ำมันไก่1กิโลนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับมันไก่ที่ผมซื้อมาเนี่ยก็อยู่ที่กิโลกรัมละ10 บาทนะครับ ก็เท่ากับว่า ผมได้น้ำมัน1กิโลนะครับเท่ากับราคา20 บาทนะครับเพราะว่า2กิโลนะครับ ส่วนการแก้ปัญหานะครับ ในการที่ว่าเราเจียวน้ำมันไก่ไม่ทันนะครับน้ำมันไก่เนี่ยหมดแล้วเราต้องรีบหุงข้าวเนี่ย ก็ให้ผสมกับน้ำมันขวดนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าไม่แนะนำนะครับแต่ว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการใช้น้ำมันขวดเนี่ยผสมกับน้ำมันไก่นะครับที่เราเหลืออยู่นะครับที่เราเหลือ แล้วเราต้องการใช้ในอัตราส่วน1 ต่อ 1สมมติว่าเราใช้น้ำมันขวดเนี่ย1กระบวยเราก็ใช้น้ำมันไก่1กระบวยนะครับแต่ขอย้ำไว้เลยนะครับว่า ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่า มันก็ไม่ใช่สูตรที่จะเป็นข้าวมันไก่นะครับแต่ถ้าเราผสมกับน้ำมันไก่เนี่ยมันก็ต้องจะมีกลิ่น ไอของความเป็นไก่ความเป็นมันไก่เข้าไปนะครับแต่ไม่ได้ให้ใช้น้ำมันนี่ล้วนๆนะครับเพราะนั้นเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ก็สามารถทำได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำ ให้ใช้น้ำมันขวดล้วนๆแต่ถ้าใครจะใช้นะครับผมก็ไปห้ามไม่ได้นะครับแต่ก็ให้คำนึงถึงคุณภาพนะคำนึงถึง ต้นทุนนะครับว่าทำออกมาแล้วเนี่ยมันดีต่อลูกค้าใช่ไหมนะครับมันมีความอร่อยมันมีความเป็นข้าวมันไก่อยู่ในตัวของมันนะครับรักษา คุณภาพให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับก็คงจะได้รับ ความรู้ความเข้าใจวิธีการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์รับชมนะครับแล้วก็ให้การติดตามด้วยดีเสมอมานะครับก็ยินดีที่จะแบ่งปันนะครับข้อมูลความรู้ สอบถามเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับและผมก็จะเข้าไปตอบคำถามทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ